ครับ สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องครับ ตัวกับผมทนงชัยเดินทางมาฮอดวัดป่าบ้านท่าวารีนะครับ พี่น้อง เพิ่นเป็นบุญพอดีเด้ มีรำวงชาวบ้าน แต่ว่ามาเบิ่งเสียงจักจั่นเรไรฮ้อง พี่น้อง ม่วนคักในวัดเพิ่นเนาะครับ มันมีต้นจิก ต้นไม้อุดมสมบูรณ์ กกค้อ จักจั่นอยู่นี่ฝูงบักใหญ่เนาะครับเนาะ พุ้นครับ ฮ้องม่วนไงง่องเลยพี่น้อง ม่วน จักจั่นนี่เพิ่นนี่เสียงม่วนไว้แท้ แต่ว่าบ่เห็นตัว เห็นตัวเพิ่น ตัวเพิ่นน้อยๆนะครับ เพิ่นฮ้องสนั่นปั่นพื้นกัน เพิ่นร้องเพลงแข่งกัน โอ้ เสียงม่วนบ่พี่น้อง เป็นบรรยากาศที่หาฟังยาก หาเบิ่งยากนะ เพิ่นว่าเรไร จักจั่นเรไร เพิ่นก็บินเด้ บินตอม แต่ว่าตัวเพิ่นเทิงๆอยู่สูง ต่ำก็มีนะครับ ครับ ฮ้องม่วนเนาะ เพิ่นจักจั่นนี่เนาะ โอ้ นั่นนะครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ผมสิถ่ายเบิ่งครับ เบิ่งครับแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นตัวเพิ่นแล้วบัดนี้ งาม พุ้น โอ้ย งามงาม เห็นบ่นี่ครับ นั่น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  เห็นบ่พี่น้อง เบิ่ง นั่นนั่นนั่น ตัวเพิ่นนั่น เอา เพิ่นไปแล้ว เพิ่นตกใจไปแล้ว แต่ว่าไปเห็นแต่ยามเขาเจ้าเอาไปไต่เอาไปขายตะลุตวนเนาะ แตกยั่ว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 นั่นน่ะ สมเพชนะครับ คนก็ได้ แต่ว่าธรรมชาติของเพิ่น ยามต้นไม้เพิ่นบรรเลงเสียงเพลงนี่ม่วนคักเนาะครับ ครับ ครับ วัดป่าบ้านท่าวารี วัดบ้านท่าวารีแหละพี่น้อง เป็นบุญเพิ่นพอดี ม่วน เสียงม่วนขนาดนี้ กึกก้อง
ต่อไปนะคะ ทีมงานที่พ่ออีกคนคือเรานะคะ ขอกราบเรียนเชิญนะคะ
ม่วนบ่พี่น้อง ตัวผมทนงชัยเดินทางมาฮอดบ้านท่าวารีนะครับ ในเวลาประมาณจักบ่าย 2 บ่าย 3 เนาะ มาฮอดมื้อนี้ เขาเจ้าเป็นบุญพอดีครับ กำลังม่วนกันอยู่ แต่ว่าผมบ่ได้ไปถ่ายบุญเพิ่นดอก แต่ว่าผมถ่ายเอาเสียงเรไรอยู่นะครับ เอาไปพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเสียงจักจั่น เสียงเรไรเขามันม่วนเนาะครับ คนน่ะ เป็นตัวหนึ่งครับ เพิ่นฮ้องอยู่เทิง ครับ ม่วนบ่พี่น้อง ครับ สวัสดีครับ ม่วนนะครับเนาะ